ดื่มเหล้าแล้วไขมันจะไปสะสมที่ไหนมั้งนะ ต้องฟังคลิปนี้เลย เมื่อดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ร่างกายจะประมวลผลแอลกอฮอล์ก่อนสารอาหารอื่นๆเสมอค่ะ เนื่องจากแอลกอฮอล์จะถูกมองว่าเป็นสารพิษต้องกำจัดออกจากร่างกาย แอลกอฮอล์เนี่ยมีผลกระทบต่อการเผาผลาญไขมันและสะสมไขมันในร่างกายดังนี้เลยค่ะ 1. ตับเป็นอวัยวะหลักที่ทำหน้าที่ในการเผาผลาญแอลกอฮอล์ค่ะ แต่ตับมีความสามารถในการเผาผลาญแอลกอฮอล์จำกัด ถ้าดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปจะทำให้ไขมันสะสมในตับนำไปสู่โรคไขมันพอกตับโรคตับแข็งค่ะ 2. ช่องท้อง การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปสามารถเพิ่มการสะสมของไขมันในช่องท้อง ซึ่งทำให้เกิดลักษณะของท้องยื่น ไขมันในช่องท้องเป็นไขมันชนิดที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ 3. ทั่วร่างกาย แอลกอฮอล์ที่มีแคลอรี่สูง ประมาณ 7 แคลอรี่ต่อกรัมค่ะ และสามารถเพิ่มการสะสมไขมันทั่วร่างกาย ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มาก และไม่มีการออกกำลังกายที่เพียงพอ ไขมันจะสะสมในร่างกายทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น
และนอกจากนั้นแล้ว
การดื่มแอลกอฮอล์สามารถลดกระบวนการเผาผลาญไขมันภายในร่างกาย และกระตุ้นให้ร่างกายเก็บสะสมไขมันแทนที่จะเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงาน
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การรักษาปริมาณโภชนาการที่ดี
และการออกกำลังกายที่ดีวิธีการที่ดีที่สุดในการป้องกันการสะสมไขมันในร่างกายของคุณนะคะเข้าพรรษานี้ลองเลิกเหล้าเลิกแอลกอฮอล์ถ้าไม่เชื่อต้องพิสูจน์ค่ะ
เป็น